ขั้นตอนการถอดโบเวอร์ของ isuzu D-MAX นะครับ ก็ตรงนี้เป็นลูกบล็อกเบอร์แปดนะครับ ตรงนี้ถอดถอดตรงนี้ออกแล้วก็ มันจะมีน็อตอยู่สามตัว ผมใช้บล็อกเบอร์แปดในการ ไขออกนะครับ ทีนี้มันก็ ลงมาแบบนี้นะครับ มันจะมี แจ็คเสียบสายอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ใช้มือกดด้านข้างแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ใช้มือกดอย่างเงี้ย แล้วก็ดึงออกมา อ่า โอเค ตัวนี้ ทีนี้เราก็ถอดท่อนี้มานะครับ แล้วก็มาใส่ ตัวใหม่ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับซื้อมาละเดี๋ยวจะใส่ ที่ อ่าตัวนี้นะครับ นี้ เสียบแจ็คเข้าไปก่อนก็ได้นะครับ จะได้สะดวก เพราะว่า พอใส่แล้วเนี่ย มันจะหมุนไปอยู่ด้านด้านในนะครับ แจ็คตัวนี้ เสียบแจ็คก่อนเลยก็ได้ ใส่ไว้ พอใส่เข้าไปแจ็คมันจะอยู่ด้านในละ อ่า โอเค ท่อเส้นนี้มันเป็นท่อระบายความร้อนของขดลวดมอเตอร์นะครับ เส้นนี้ ในขณะที่พัดลมหมุนเนี่ยมันก็จะดูดเอาความร้อนของขดลวดมอเตอร์เนี่ยออกไปด้วยนะครับ เป็นการระบายความร้อนของขดลวดนะครับ ตัวนี้ ของใหม่ไม่มีมาให้นะครับ ต้องถอดจากของเก่าแล้วก็มาใส่นะ ตรงนี้ใส่เข้าไปนะ ตรงนี้ตรงรุ่นนะครับ พอดีเป๊ะเลย นะ โอเค